tkubon.com หรือโทรศัพท์ได้ที่
เดี๋ยวโทรเบอร์นี้
ครับ
อันนี้ถูกแล้วครับ
0833699353 นะครับเครื่องสีข้าวตาเสือครับ
ครับผม ครับอ้าว
ขอบคุณเครื่องดื่มทักษิณสวีอีกครั้งหนึ่งรสชาติอร่อยจริง
อีกครั้งหนึ่งแล้วฮะ เอาจริงเอาจริงนะมาเล่น
จริงครับรสชาติอร่อยจริงครับยืนยัน
แช่เย็นนิดๆนะฮะ
เย็นๆนะแล้วเย็นนิดนึงกำลังดีเลย
โอ้เยี่ยมเลย
ชิมแล้วปุ๊บรสชาติดีกว่าคาราบวยดำต่อ
คาราบาว
คาราบาวเด้ง
19 เอาเหรอต่อ19ตอนนี้ทักษิณสู้นำไป
นะ ไอ้นั่นแย่เลยนะไอ้คาราบวยเนี่ย
ครับ
กินมากๆกลายเป็นกระสุนมายิงเลยนะ
นั่นแหละ
ไอ้คาราบวยนะ
นะครับชัดเจน
ไม่ใช่คาราบาวนะคนละอันกันนะ
กับ
ขอบคุณครับอีกชิ้นหนึ่งครับขอบคุณไพโมเดล
พูดไม่เป็นพูดเองดีกว่า
ปล่อยให้คุณโดครับใช่ครับ
เฮ้ยทำไม คุณสปอนเซอร์มาใหม่ๆนี่คุณลอกเขาหมดเลยเหรอ เป็นยังไงฮะคุณจ่าอ้วน P Model ครับ
ครับ
P Model ครับ คุณค่าแห่งความงามในราคายุติธรรม
ครับ
อันนี้คุณต้องให้ soft ๆหน่อยเพราะเป็นสินค้าแห่งความงามนะฮะติดต่อนะครับเป็นคลินิกเสริมความงาม
ครับ
ซึ่งขณะนี้เนี่ย ผู้หญิงสมัยนี้เขาสวยได้หมดนะคุณวิวา
ครับ
คุณวิวา
ฮะ
ผู้หญิงสมัยนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเอ้ย เกิดมายังไงเนี่ยไม่มีปัญหานะ ฮะขอให้เป็นผู้หญิงอ่ะ ขนาดผู้ชายอ่ะคุณสมัยนี้
ใช่
ไม่ใช่เล่นนะฮะทำได้หมด ผมมีตัวอย่างให้ดูอ่ะ
แหม อย่าบอกว่าเปิดคลิปแน่นออกอันสุดท้ายไม่ใช่นะไม่ใช่
ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ นะฮะเอ้า
แม่บอกมีตัวอย่างแวบเลย
ผมให้ดูตัวอย่างเนี่ย
ครับ
คนทางซ้ายเนี่ยคุณจำได้ไหม นักร้องนะคุณจำได้ไหม
ครับ
อ๋อน้องไงนี่
นักร้องที่
น้องกระแต
น้องกระแต
ครับ
คุยทางขวาไหม
ครับ
คนเดียวกันนะพระเจ้าช่วย
before และ after
กล้วยทอดเลย
ครับ เกิดมายังไงไม่มีปัญหาครับ
ครับ
ขณะนี้เทคโนโลยีการแพทย์เนี่ยนะก็สามารถทำให้เหมือนได้หมดอ่ะ
ครับ
คือน้องกระแตเนี่ยเขาก็สวยอยู่แล้วนะ
ทางซ้ายเป็นนักมวยครับต่อช่วงรอบต้น
ทางขวานี่เป็นเกาหลีเลยฮะ
ไปเกาหลีเลยครับ
ทำเป็นเล่นคุณคนเดียวกันนะเนี่ย
เห็นไหม
เขาบอกว่าแค่ทำจมูกเองนะอันเนี้ย
ครับ
นะฮะนี่แล้วนี้ยังมีอีกนะฮะเห็นน้องคนนี้ไหมฮะ ของเดิมเป็นไงผมให้ดูนะ
Before
<laughs> เอา after พอฮะ เอา after พอฮะ
ครับ
นี่ฮะ P Model นี่สามท่านนี่เป็นรู้จักอัลลัวไหมอัลลัว
นี่ เป็นไง
รวมกัน
ไม่ใช่มันเป็นรายการนี่เป็นเรื่องหรือรู้เรื่องเลยนะฮะ
อาลัวแหละ
อัลลัวนี่คือเป็นสาวๆในทีวี
ที่บ้านผมเนี่ยเป็นขนมหวานเลยนะอาลัวเนี่ยขนมอาลัว
นะฮะ ครับก็เป็นสาวๆในกลุ่มรายการที่เป็นน้องๆผู้หญิงสวยๆ
ครับ ครับ
นะครับนี่เป็นลูกค้าของ P Model นี่คือเห็นแล้วอ่ะนี่คือ after before นี่ไม่อยากให้ดู
ครับ
before ยังไงนูราผมก็พอมั้ง
เดี๋ยวจ่าอ้วนนะฮะหลังจากรายการนี้
ต้องไป
ถ้าเกิดว่า P Model เขาทำให้คุณ
ดีขึ้นได้
เปลี่ยนเป็นณเดชน์ได้
ฮะ
คุณอย่าคิดว่าไม่ได้นะฮะ
คือผมประสานงานไปทางพี่โมเดลแล้วเขาบอกวิทยาศาสตร์น่าจะผมเอาไม่อยู่ต้องไสยศาสตร์อย่างเดียวฮะ
คุณอย่าคิดว่าไม่ได้นะ P Model เนี่ยนอกจากจะมีเรื่องของการ ทำทุกอย่างอะตั้งแต่ผ่าตัดนะฮะศัลยกรรม ไปจนถึงทำผิว
ทางด้านคลินิกเสริมความงามแล้วว่างั้นครบวงจร
ครบวงจรนะฮะทำตาสองชั้นมีหมด
ครับ
เพราะว่าอะไรฮะ
ครับ
อันนี้ไม่ใช่คลินิกธรรมดา เพราะเป็นคลินิกคุณไม่ใช่ร้านเสริมสวย
ครับ
โดยควบคุมโดยแพทย์นะฮะและแพทย์ท่านนี้เขาเรียกผมเรียกคุณหมอแตง
ครับหมอแต่ง
คุณหมอแตงเนี่ยนะฮะก็จบธรรมศาสตร์เป็นแพทย์เลย
เกียรตินิยมด้วยไหม
นะครับ
ครับ
แล้วบอกว่าบริหารพีโมเดลด้วยจรรยาบรรณแพทย์นะ
ครับ
ไม่ใช่บริหารด้วยธุรกิจนะฮะ
ครับ
บริหารด้วยจรรยาบรรณแพทย์เข้าใจไหม
ครับ
ไม่ได้บริหารด้วย
คือหวังจะผลกำไร
อะไรอะ
หวังรัก
ด้วยการตลาด
ระบบ
ธุรกิจ
หรือ
ด้วย
ด้วยการ
อะไรก็แล้ว
การตลาด
ตลาดอย่างเดียว
นะฮะ
เศรษฐศาสตร์อะไรไม่ใช่นี่
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมไปหาพีโมเดลเนี่ย
ครับ
ที่ไหนที่ไหนเขา แพงๆเนี่ยนะฮะที่นี่สมราคา นะฮะแล้วของเหมือนกันพูดอย่างนี้เลยอ่ะตัวอย่างสินค้าอย่างเงี้ยนะทำตาสองชั้น 5,900 เสริมจมูก 9,900 ที่สำคัญ สำหรับพี่น้องเสื้อแดงบอกมาจากรายการสามแยกปากแมว
ฮะ
ไปเลยฮะ
จะเพิ่มราคาเป็นพิเศษขึ้นมาอีกลดราคาพิเศษ
ลดลงไปอีก
มีพิเศษอีก
บอกเลยฮะพี่น้องเสื้อแดงแล้วก็เช่นเดียวกันนะทำที่ไหนประชาธิปไตยไม่เติบโต
ครับ
แต่ทำที่พีโมเดลนี้ ส่งเสริมจะลงโฆษณาให้กับวิทยุชุมชน
ครับ
รายการต่างๆที่เป็นของคนเสื้อแดงเพื่อใช้ในการต่อสู้
ครับ
นะครับและส่วนหนึ่งเนี่ยผมเดินทางสภาชาวบ้านเนี่ยเหล่านี้ทั้งทักษิณสู้ทั้ง
ครับ
พีโมเดลทั้งน้ำดื่มมิสดีทั้งเจเนฟู้ดแล้วก็หมู่บ้านประวัติศาสตร์เครื่องสีข้าวตาเสือทั้งหมดช่วยกันขับเคลื่อนตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมฮะสวยด้วยได้ประชาธิปไตยด้วยต้องพีโมเดลเท่านั้น
ครับ
ครับ
นะครับ
ติดต่อไปที่
ครับ
ตอนนี้มีสองสาขาเลยฮะใช่ไหมฮะ
ย้ำอีกที 3เลยครับ
สามแล้วครับ
ที่เชียงใหม่ก็มีฮะ
ครับเชียงใหม่ฮะ
เชียงใหม่นี่นะฮะ
โอ้เชียงใหม่อยู่ถนนสิริมังคลาจารย์นะครับห่างจากถนนนิมานเหมินบล็อกเดียวเขาว่าอย่างนั้น
ครับ ครับส่วนท่านที่อยู่แถวนี้นะนี่พี่น้องมาอิมพีเรียลบ่อยๆนะฮะ
นะครับ แล้วก็ ครับ
โชคชัย4 ฮะซอย
โชคชัย 4ปากซอย1นะฮะ
1 ครับ และ
แล้วก็คลอง3รังสิตครับณฤดีคลินิกนะฮะ
ครับก็เป็นสาขาเดียวกันทั้งหมดนะฮะเป็นของพีโมเดลทั้งสิ้นนะครับแล้ว
ครับ
ผมอยากจะบอกว่าร้านนี้เนี่ยนะไม่ใช่เป็นร้านเป็นคลินิก
ประชาสัมพันธ์ฮะ เป็นคลินิก
นะครับผมไปมาเมื่อสักครู่นี้เอง
ขอ นี่คือผลิตภัณฑ์ของเขานะฮะ
ผลิตภัณฑ์ของคุณหมอ นะครับมีอย.ด้วย
มีแน่นอนนะมีแน่นอนนี่ล่าสุดเขาบอกว่าจะมีคล้ายๆกับกินแล้วไม่ดำอ่ะ
มีทุกอย่างพร้อมเลย มีบำรุงผิว
คือปกติเวลาออกแดดเนี่ย
ครับ
นะฮะคุณทา
ต้องทาครีม
เวลาไปตีกอล์ฟต้องทา
โลชั่น sunblock โอ้เยอะ
นะเขาจะทำให้คนตีกอล์ฟ
ฮะ
แต่นี้ผมบอกโอ้โหตายแล้วตีกอล์ฟนี่มันดำปีเลยนะเขาบอกอยู่เลยฮะ ทีนี้น้องๆสาวๆเนี่ยไม่ได้ตีกอล์ฟแดดนิดแดดหน่อยกินฮะกินปั๊บไม่มีดำออกไปเลยฮะแดดเท่าไหร่ก็ไม่มีดำ
ครับ อ๋อ รับรอง มันต้องมีบางส่วนดำบ้างแหละ
แต่ร้อนนะร้อนแต่ไม่ดำ อะไรฮะ
ผม
อ๋อ <laughs> อ้าวโอเคนะครับ
ดีนะครับ
ครับ
อีกนิดเดียวฝากประชาสัมพันธ์นะฮะของพีโมเดล ตอนนี้เนี่ยเขามีงานอยู่ใช่ไหมวันนี้เลยใช่ไหมคุณครับ
ครับวันนี้ฮะมีงานอยู่2วันนะครับวันนี้และพรุ่งนี้นะครับงานJK Cover Dance Contest by BMN นะครับ
ครับ
2013นะครับ
ครับ ก็วันนี้กับวันพรุ่งนี้นะฮะเวลา
ครับวันนี้กับพรุ่งนี้
10 โมงถึง 6 โมงเย็น
ครับ
ที่โถงกิจกรรมกลางเมโทรมอลล์ MRT สถานีสวนจตุจักร
ครับ ครับ
นะฮะจะแวะไปดูผลิตภัณฑ์น่าจะมีอยู่เป็นบูธอยู่ที่นั่นนะครับ
ครับลองดูครับ
ครับผมเอา
ไม่ว่าจะเป็นครีมกันแดดนะ
เต็มฮะ พอแล้วหมดเข้าเบรกแล้วฮะพักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาพบกับเนื้อหา
พักเบรก นะฮะ
โอ้น้ำดื่มวิตาดีผมไม่ขอบคุณเลยอ่ะ
รายการครับครับ ไม่เป็นไรฮะ ครับก็น้ำดื่มมิสดีนะฮะซื้อได้ที่
อ๋อ
นะฮะเอาซะหน่อย
ร้านค้านะครับ
ครับน้ำดื่มมิสดีแล้วก็ทักษิณสู้นะฮะซื้อได้ที่ร้านอดิศรอิมพีเรียลลาดพร้าวเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
ครับ
แล้วจริงๆที่อิมพีเรียลลาดพร้าวนี่ก็มีศูนย์ทักษิณสู้
ครับอยู่ชั้น4 ฮะครับผม
อยู่ชั้น 4เหมือนกันนะซื้อได้ตรงนี้เลยร้านพิรัตดาครับเนี่ยชั้น 6
ชั้น6 ครับขึ้นบันไดเลื่อนมาอยู่ซ้ายมือนี้หนึ่งนะฮะเจอร้านพิรดาก็เจอสินค้าของบีบัมเหมือนกันสายซับสเปนเดอร์นะฝากไว้
ครับ 3ร้านนี้ในอิมพีเรียลเข้ามาแล้วเนี่ยคุณจะชั้น6ชั้น4ชั้น5ก็ว่าไปเพราะคุณร้านคุณอดิศรในชั้นไหนชั้น
ครับ ครับ ชั้น4 ครับ
4 นะฮะก็มี3ร้าน
ลาดพร้าว63นะครับแยก
ครับ ครับ
10นะครับชื่อร้านพี่นิสารัตน์ครับ
ครับลาดพร้าว63นะแยก10
รัชดาภิเษกซอย13ครับนะที่ร่มฉัตรอพาร์ตเมนต์นะครับนะร้านคุณลุงนะครับร้านส้มตำนะครับใต้อพาร์ตเมนต์ร่มฉัตร
ครับไปถามหาทักษิณสู้แล้วก็น้ำดื่มมิสดีได้เลยนะครับทั้ง4ร้านอ้าว
นะครับ
ปรากฏว่าครับคดีปรส เอาเข้าเรื่องเลยดีกว่า
บางคนบอกว่าจะหมดอายุบางคนบอกไม่หมดอายุ
นี่ไงชักจะสับสนกันใหญ่แล้วจริงๆรายการเราก็เคยนำเสนอไปแล้วนะครับ
ครับ
คืออย่างที่เราพูดว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรขณะนี้หลายคนก็ยังสงสัยว่าคดีปรสตกลงมันหมดอายุเดือนมิถุนายนนี้หรือเปล่า รายการเราจำได้ไหมเราขึ้นเลยนะ
ที่เรา 21มิถุนา
ขึ้นทีเดียวเท่านั้นเองฮะปปช.กล้านรงค์จันทึกออก
ครับ
ทิกครับ
มาพูดเลยฮะ
ทิกครับ
จ
จันัทิกจันทิก
นทิกนะออกมาพูดเลยนะ
ครับ
บอกว่าหมดอายุ
แปลกนะ
พฤศจิกาปี 57
ผมว่าแปลกนะแปลกนะปีชาติไม่เคยออกมาเลยนะ
ครับ
ปีชาติปปช.ไม่เคยออกมาแถลงข่าว
ครับ
ไม่มีโฆษก
ไม่ใช่นี่เราพูดถึงคราวที่แล้วเราขึ้นป้ายจำได้ไหมพอขึ้นป้ายสักแป๊บเดียวรู้สึกทางเชียงใหม่ประท้วง
คราวที่แล้ว ครับครับครับ
ครับ
ฮะ
ก้าวนรงค์จันทิกออกมาบอกว่าหมดอายุ27เดือน
21มิถุนา
ไม่ใช่ฮะเดือนพฤศจิกา
อ๋อที่เขามาบอกแก้ข่าวเราครับ
ครับปี 57เขาหมดเขาบอกอย่างนี้แต่ความเข้าใจของเราคือมิถุนาที่เนี่ยเดือนนี้
ครับ ที่จะถึงแล้ว
ที่จะถึงนี้
21วันเนี่ยนะฮะ
นะครับขณะนี้ก็เกิดความสับสนแต่ว่าเมื่อวานใช่ไหม31เนี่ย
ครับวันศุกร์ครับ
เมื่อวานนี้ ปรากฏว่าปปช.ออกมาพูดฮะ ออกมาแถลงอย่างเป็นทางการ
มีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะครับมีการเผยแพร่ข่าวแก่สื่อมวลชนนะครับชี้แจงการ
ครับ ครับ
ความคืบหน้าของการดำเนินคดีการบริหารองค์การเพื่อการปฏิรูปสถาบันการเงินหรือปรส.นะครับบอกว่า ตามที่สำนักงานปปช.รับคดีปรส.ไว้6เรื่องนะครับสามารถดำเนินคดีเสร็จไปแล้ว4นะครับชี้มูลความผิดต่อเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง1เรื่องนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องที่อยู่ระหว่างการดำเนินการอีก1เรื่องนะครับเจ้าหน้าที่คาดว่าจะดำเนินการเสร็จแล้วในแล้วเสร็จในวันที่31สิงหานะครับแล้วก็
31 สิงหาเอาตกลงยังไงฮะ
ทั้งหมด คดี จะหมดขาดอายุความวันที่30พฤศจิกายน2557
สรุปแล้วปลสมีทั้งหมด6เรื่อง
ครับ
ดำเนินการเสร็จไปแล้ว4เรื่อง
ครับ
จริงมั้ยเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เสร็จยังไงฮะ
แต่เรารู้คดีเดียวที่คุณ อมเรศศิลาอ่อนนะครับแล้วยังอยู่
อันนั้นโดนไปแล้วนะแต่โดน
โดนไปแล้วนั่นคือ ศาลชั้นต้น
ละหุโทษ
ครับ
เบากว่าเมาแล้วขับอีก
นะ
ทำความชิบหายให้ประเทศไทย
มูลค่า
เรือหายฮะเรือหายฮะ
ไปเนี่ย ประมาณ600,000 ล้านบาท
ครับ
นะครับโดยจิ๊บหน้า600,000 ล้านบาท
ครับ ครับครับ
แต่ว่าโทษเบา
โอ้โหโทษเมาแล้วขับผมว่าจะหนักกว่านะฮะ
ครับ
เอานะเสร็จแล้วก็มีตอนนี้มีอยู่เรื่องเดียวตอนนี้ที่ค้างอยู่ใช่ไหมตกลงสรุปว่ามีเรื่องเดียว
ที่ค้างอยู่ครับ เขาคิดว่าจะเสร็จ31สิงหา
คือจะดำเนินการเสร็จสิ้นภายใน31 สิงหาแต่อายุความเนี่ยจะหมดวันที่30พฤศจิกายน 57นะฮะ31
ปีหน้า
สิงหาปีนี้นะ
57ฮะอ๋อไม่31สิงหาเนี่ยเสร็จ
เสร็จเขาบอกเสร็จเลย
แต่คดีอายุความเนี่ยไปหมด30พฤศจิกาปีหน้า
ครับเพราะฉะนั้น
ยังอยู่สบายเขาบอก
วันนี้พี่น้องเห็นบอกจะไปหน้าปปช.กันเหรอ
ครับก็เห็นมีคือทีมงานของ FM 103นะครับผมทีมงานในบ้านดอน
ครับ
ร่วมอีกสองสามสถานี บอกว่าจะไปที่ หน้าปปช.สนามบินน้ำสำนักงานใหญ่ที่นนทบุรี
ครับ
ไปเขาบอกมีการไปเขาดาว จะหมดอายุ
เฮ้ยเดี๋ยวสิมันเขาดาวนานไหมนะ <laughs> จะข้ามปีนะ
21 วัน ครับ
คืออันนี้เขาชี้แจงแล้วว่าปี57
ก่อนหน้านี้เนี่ยพอทางแคมเปญของเราที่แปะอยู่ข้างหลังจำได้ใช่ไหมฮะพร้อมกับพี่เล็กบ้านดอนเนี่ยออกมาบอกว่าเดี๋ยวจะไปทวงถามปปช.ออกมาแถลงข่าวปีชาติปปช.ไม่เคยมีนะ
ครับ
ไม่เคย
ถูกต้อง
เคยมาไม่เคยมีเลยแต่ออกมาบอกครับว่าอายุความจะหมดเมื่อไหร่อะไรเมื่อไหร่
ไม่เลย
เมื่อก่อนเนี่ยมันมีเสื้อแดงเนี่ยเราเดี๋ยวนี้บ้านเมืองเราเนี่ยเสื้อแดงคอยดูแล
ครับ
อ๋อ
อะไรที่มันไม่ชอบมาพากลคุณอย่าคิดว่าหมูหวานเจี๊ยบนะ
ครับแสดงว่าการขับเคลื่อนของกลุ่ม
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทีมงานของ FM 103เขาก็ไปตั้งอยู่ที่ปปช.เริ่มเย็นนี้แหละ
ครับ
แต่ก็มีคนสงสัย
ครับ
ว่าตกลงยังไงแน่นะฮะขนาดว่าผมชี้แจงไปทาง Facebook ก็ยังมีเหรอมันยังไงแน่มันยังไงคือเขาแถลงแบบนี้
ตกลงยัง
ครับ
แต่ผมในความคิดเห็นส่วนตัวนะคุณครับ
ครับ
ผมบอกกันไอ้เรื่องนี้ เอาละถ้าคุณจะดึงก็ปล่อยให้คุณดึงไปแต่ขณะนี้คุณออกมาชี้แจงแล้วคุณบอกว่าเสร็จวันที่31สิงหาถ้า31สิงหาคุณไม่เสร็จ
ครับ
มันเข้าตัวนะฮะ
อันนี้มีหลักฐานอย่างเป็นทางการ
แล้วคุณบอกแล้วว่า30พฤศจิกาเนี่ยหมดอายุนะ57นะ
นะ น่าจะนะ
แล้วถ้ามันหมดก่อน มีเรื่องผมบอกให้มีเรื่อง
เนี่ย
มีเรื่องยังไง
ถ้าหมดก่อนเอ้าก็คุณบอกว่าหมด31พฤศจิกา57 แล้วถ้ามันหมดอายุความก่อนที่จะถึงตรงนี้
ปปช เออ
พี่
แสดงว่าคุณโกหกคุณโกหกคุณก็157
โกหกแล้วยังไงอ่ะ
เสื้อแดงไม่ยอมแล้วครับ
ไม่ยอมแล้วยังไง
ต้องออกฮะ
อ่ะออกก็ออกผมก็ออกคนเดียวสมมติผมเป็นคนแถลงผมเป็นโฆษก
ครับ
ผมออก
ครับ
ไม่ก็เอาเถอะครับ
ก็ออกแล้วยังไง
ออกทั้งชุดนะครับปปช.
ก็ผมออกก็ไม่มีปัญหาอะไรนี่
ก็เอาสิครับไม่เป็นไรหรอกนะฮะก็ลองดู
ก็มันคุ้มไหมกับความชิบหายของประเทศ600,000 ล้านผมเอาแบ่งมาสักหน่อย
คือ คุณอย่าไปพูดเรื่องคุ้มไม่คุ้มอ่ะมันพังไปแล้วอันนั้นอ่ะแต่ตอนนี้เราต้องการคนรับผิดชอบฮะ
ครับ
คือไม่ใช่ว่าจะไปเอา600,000 ล้านคืนมามันคืนไม่ได้
สมมุติว่า
คืออย่าเราแค่ต้องการแค่ว่าจะต้องไม่เกิดขึ้นอีก
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าปปช.ทำงานแบบนี้ปกป้องคนผิด
ครับ
คุณก็ซวยกับมันไปแล้วกันเพราะว่าไอ้คนผิดยังไงเอาละคุณปล่อยมันรอดคุณต้องโดนกว่า2 เท่า
อืม
ไม่ใช่โดนแค่นี้157อะไรเยอะแยะนะฮะติดคุกนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมบอก ดูเข้าไปเขาจะเล็ดจะแดนยังไงเขาเรื่องเขาให้เขาลีลาเข้าไปฮะเราก็นั่งดู
จะดิ้นยังไงก็เรื่องของเขาเขาจะพิ้วยังไงออกสเต็ปยังไงปล่อยเขา
จะบอก 57พอถึง57บอกบท58กูรอได้ฮะไม่เป็นไร
พอถึง58บอกนับผิดหมด 59พอถึง59บอกอุ้ยนับผิดหมดแต่ปี 52แล้วฉันยอมติดคุก
ครับกูรอฮะ ครับ ครับเอาเถอะครับก็แล้วแต่พี่ฮะพี่จะยอมก็เอาเอา
ครับ หน่วยงานปปชเนี่ยเริ่มขยันตั้งแต่รู้วันไหนรู้ไหมฮะ
วันไหนฮะ
19 พฤษภา ตอนเย็นๆคนแดนไกลสกายมาเรื่องปปชนี่แหละ
19 พฤษภา อ๋อ
หลังจากนั้นรู้สึกว่าขยันขันแข็ง active เต็มที่แล้วข่าวเนี่ยการเผยแพร่ข่าวจากมวลชนเนี่ยถ้าผมคิดว่าหนึ่งในนั้นก็คือการกระตุ้นของกลุ่มคุณเล็กบ้านดอนนี่แหละ
ครับ
ที่จะมี active กิจกรรมที่หน้าปปช
ไอทีนี่แหละไอทีนี่แหละ
ไม่งั้นไม่โผล่มาหรอก
คือแย่เงี้ย
ไอทีนะกูรักแดงเนี่ยเขายืนยันเรื่องปปสมาตั้งแต่ปี53 เป็นคนทำเรื่องนี้
เนี่ยแหละไม่พ้นนะ ครับ
คือเขาเกาะติดเลย
ไอ บอกจริงปากแมวก็รับลูกมาจากมันนั่นแหละ
ครับนั่นแหละ
ไอทีนี่แหละนะ
ก็ถูกตัวเลยนะคุณทีเนี่ยเดินชิมเข้าไปเนี่ย
ครับ ครับ ครับคุณก้านณรงค์มีอะไรก็เคลียร์กับนาทีเขา
ในหัวเขาเต็มไปหมด
นะฮะ
นะ
ส่วนผมเนี่ยก็ไม่เยอะนะผมแค่เป็นพิธีกรอย่างเดิมมาดูว่าหลังแล้ว
ผมไม่เกี่ยวฮะผมตามนาที
ครับ ผมกองเชียร์อยู่ข้างหลัง
เอา ไปเรื่องต่อไปดีกว่าฮะสัปดาห์ที่แล้วมีเรื่องไอ้พวกแก๊งหน้ากากเนี่ยเยอะแยะเลย
ครับ ครับ
อ้าว